มากันที่รุ่นของเจ้เลยดีกว่า
เรื่องของเจ้นะครับ
พัดทันไหม
ใครครับ
ทันเซ็นเตอร์พอยต์ไหม
ไม่ทัน
เชยนะเกิดไม่ทันได้ยังไงเซ็นเตอร์พอยต์ขอบอกเลยนะคะว่าจะแบบว่าเป็นโซนหนึ่งที่สยามสแควร์ช่วงนั้นเนี่ยจะแบบโดโจซิตี้จะต้องใส่กางเกงขาบานสีแบบสะท้อนแสงรองเท้าส้นตึกใส่เดี่ยว
ครับ อืม ครับ อืม เออ เป็นยุคที่พี่หญิงตัดผมสั้นและย้อมสีผมหรือเปล่า
ตอนนั้นยังไม่ย้อมแต่ผมสั้นเนี่ยใช่อุ้ยใส่เครื่องประดับอะไรเงี้ยแรงๆเต็มไปหมดเลยเมื่อวานนี้นะคนเขาไปรวมตัวกันและสังเกตดูนะคะคนที่ดูคอนเสิร์ตนี้เนี่ยอายุไล่เลี่ยกันทั้งนั้นเลยนะคะใกล้เคียงกันมากๆกับโดโจและ
อ๋อยังไม่ย้อม ครับ ครับ ครับ
B5 Super ติ่ง Homecoming Live Concert ค่ะ ผ่านพ้นกันไปแล้วนะคะกับคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินรุ่นเก่ายุคสายเดี่ยวส้นตึกโดโจ B5 ซุปเปอร์ติ่ง Homecoming Live Concert คอนเสิร์ตที่ชาวเซ็นเตอร์พอยต์ยุคเก่ารอคอยกันมานานกว่า 10 ปี โดยครั้งนี้เป็นการรวมตัวกันครั้งแรกของกลุ่มโดโจซิตี้และ B5 ค่ะ อย่างเช่น Triumph Kingdom Nice H Mr. Sister Oil Shocking Pink และกลุ่ม B5 นะคะประกอบด้วยเบนชลาทิศโตศักดิ์สิทธิ์มาเรียม คิววงฟลัว และเค้กอุทัยค่ะ ที่ขนเอาเพลงฮิตในยุคสมัยนั้นมาระเบิดความมันกว่า 4 ชั่วโมงเต็ม ให้แฟนเพลงได้สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเต็มอิ่ม ซึ่งก่อนคอนเสิร์ตจริงจะเริ่มขึ้นนะคะ ก็มีการเซอร์ไพรส์จากเหล่า เจ้าพ่อเพลงรักนะคะ แบบพิเศษพิเศษเลยละค่ะ ทั้งบอยโกสิยพงษ์นพพรชำนิ บอยไตรภูมิรัตน์และโป้โยคีเพลย์บอยขึ้นร้องเพลงเอาใจคนดูก่อนเริ่มคอนเสิร์ตด้วยค่ะ
ทำไมฉันจึงรู้สึกอย่าง ผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป
มีเธออยู่ข้างกาย ช่วยร้องสิฮะ
ทุกอย่างช่างมีคุณค่าและมีความหมายให้ชีวิตฉันเป็นดังความฝันที่สดใส หัวใจล่องลอยทุกครั้งที่ฟังเสียงเธอ และเสียงของเธอก็ช่างอบอุ่นอุ่นใจฉันนอนไว้ช่วยบีบมือของฉัน
เมื่อเวลาแห่งความสนุกเริ่มขึ้นนะครับศิลปินกลุ่ม B5 และ Dojo City ก็ไม่ทำให้แฟนเพลงที่รอคอยผิดหวังแม้แต่นิดเดียวครับเพราะทั้งสองกลุ่มนะครับต่างจัดใหญ่ใส่เต็มกับเพลงฮิตที่เตรียมกันมาเช่นเพลงอย่าเข้าใจผิดที่ว่างผ้าเช็ดหน้าหัวใจผูกกันอาม่าดุต่อให้ใครไม่รักความลับและรักคุณเข้าแล้วนะครับชนิดที่เรียกได้ว่า คนชมเนี่ยเต้นกันจนลืมวัยเลยทีเดียวครับ
ก็ เคยคิดว่ารักต้องอยู่ด้วยกันตลอด ไว้ให้เธอ ไว้ให้เธอ เมื่อวันใดที่เจอฉัน ก็พร้อมและยินยอมมอบความรักและจิตใจ ชั่วนิรันดร์
อา มา ดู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 ใส่ดูใส่ดูทุกวันอามาดูดูดูเธอก็เลยไม่กล้าเจอฉัน โว้โว้โว้ kiss ฝากให้เสียงเพลงแทนใจฉัน kiss ส่งให้ถึงเธอเมื่อไรที่เรา kiss มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความรักเอาไว้ แล้วความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม
ที่วันนั้นฉันนึกโกรธโถเพราะคิดถึง ที่วันนั้นฉันหน้าบึ้ง บึ้งก็เพราะว่าแคร์ก็งอแงเป็นเหมือนกัน เพราะตัวฉันนั้นสุดทน ก็แค่บ่นบ่นบ่น
ฉันอยากจะไปเลยล่ะ
เมื่อกี้พอชอบที่ผู้หญิงอ่านตรงนี้มาเลยคอนเสิร์ตที่ชาวเซ็นเตอร์พอยต์ยุคเก่า รอคอยมานานกว่า 10 ปีนะครับโอ้โหอ่านได้แบบว่าอินมาก
ขอบอก inner มาแรง แต่ขอบอกเลยนะคะว่ายุคนั้นเนี่ยเฟื่องฟูจริงๆนะเบเกอรี่แล้วก็โดโจซิตี้นี่แหละ
<laughs> ครับ จริง แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงนะเพลงก็ตอนนี้ก็ยังได้ฟังกันอยู่เลยนะครับ
ใช
เปิดตาม่คลื่นต่างๆ มากมายจริงๆ เพราะว่าเป็นเพลงอมตะไปแล้วนะครับ
นั่นน่ะสิ เห็นไหมพวกเด็กๆเนี่ยไม่ทันเว้ยอารมณ์เสีย
โอเคโอเค